สวัสดีครับ เชฟต้า Everest Trader ขอนำเพื่อนๆเข้าสู่รายการติดดาบด้วยกราฟเปล่าประจำวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นด้วยการเปิดกราฟค่าเงินบาทรายวันและทำตามคอนเซปต์ หนึ่ง ลาก trend line ได้แนวโน้ม สอง หาต้านรับปรับ Fibo สาม หา Fibo X เช็คเป้ายืด แล้วก็มาเปิดกราฟค่าเงินบาทรายวันนะครับ ลาก trend line ได้แนวโน้ม ก็มาดูว่า trend line ที่เราลากไว้ยังใช้ได้อยู่ไหม ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ กราฟมีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่ trend line ที่เราตีเอาไว้อยู่ ยังไม่หลุดออกมา แล้วก็มาชน trend line เส้นนี้ที่เราตีไว้เช่นกัน ตอนนี้ก็ลงมาอยู่ที่กราฟอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้าสี่ นะครับ แล้วก็ไปดูว่า กราฟรายวันเป็นยังไง ก็ปิด ปิดแดงนะครับ ปิดแดงอยู่ก็น่าจะน่าจะลงต่อนะครับ ต่อไปหาต้านรับปรับ Fibo เราก็ไปดู Fibo retracement ที่เราวัดเอาไว้เมื่อวานนี้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ มีจุดต่ำสุด จุดสูงสุดเหมือนเดิม จุดต่ำสุด อันนี้ก็เป็น pin bar ครับ pin bar ที่เกิดที่แนวรับ หมายความว่าจะเป็นสัญญาณกลับตัวขึ้น อันนี้ pin bar นะครับ เห็นใช่ไหมครับ pin bar แล้วก็ข้างบนนี้ปรับตัวลงมาก็เกิดเกิดอะไรครับ bearish Harami นะครับ เป็นเขียวอุ้มแดงนี่ครับ ปรับตัวลง bearish Harami แท่งเขียวใหญ่ๆ แท่งแดงน้อยๆ เขียวอุ้มแดงเหมือนคนคนท้องครับ ก็จะปรับตัวลงมา สรุปก็ Fibo retracement ก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตอนนี้นี่ครับ กราฟมีการปรับตัวมาชน สามสิบห้าจุดหนึ่งสาม ต้านสำคัญแล้วเรียบร้อย ตอนนี้พักตัวอยู่ตรงนี้นะครับ แนวรับแนวต้านก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมครับ ยังไม่ต้องเพิ่มเพิ่มเติมอะไร ก็อาจจะเพิ่มแนวรับธรรมชาติเพิ่มไปอีกหนึ่งก็ได้ครับ คือตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นจุด เป็นจุดต่ำสุดที่ใกล้ที่สุด เราก็เพิ่มไปเส้นหนึ่ง เพิ่มไปจุดหนึ่งครับ แนวรับธรรมชาติที่ สามสิบสี่จุดศูนย์เก้า ได้ ได้มาหนึ่งจุดนะครับ ก็มาร์กเอาไว้ก่อน เป็นแนวรับธรรมชาติ เพราะว่ากราฟมีการปรับตัวลงมาอาจจะมาชนตรงนี้นะครับ ได้อีกหนึ่งแนวรับ ต่อไปหา Fibo X เช็คเป้ายืด เมื่อวานนี้เราก็หา Fibo Extension ไว้แล้วนะครับ เราก็ซูมเข้าไปดูกราฟ สี่ ชั่วโมง เนี่ยเราหาไว้แล้ว ตอนนี้เห็นไหมครับ มันขึ้นมา ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมาเจอ trend line ไปไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบห้าจุดห้าสี่ ไปไม่ถึง เพราะว่าติด trend line แล้วก็ติดแนวต้านสำคัญด้วย เราจะใช้ Fibo Extension ประกอบกับ Retracement นะครับ แล้วก็แนวต้านธรรมชาติ ใช้ทุกอย่างประกอบกันนะครับ ราคาเนี่ย กราฟเนี่ยอาจจะขึ้นไป ได้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้ามันมีแนวต้านอยู่อย่างเงี้ย สามสิบห้าจุดหนึ่งสาม แล้วก็จะ สามสิบห้าจุดสองเก้า เนี่ย หรือเป็น trend line อย่างเงี้ย มันก็ขึ้นไปไม่ได้ ก็จะต้องลงมาครับ ใช้ สาม อย่างประกอบกัน Fibo Retracement Fibo Extension แล้วก็ Trend Line ดูประกอบครับ ตอน ตอนนี้ก็มาพักตัวอยู่ตรงนี้ อาจจะชน Trend Line ตรงนี้ แล้วก็ น่าจะเด้งขึ้นไปหรือเปล่านะครับ ก็ต้องไปดูอีกทีว่าจะไปต่อได้ไหม แต่กราฟก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ อยู่ในเส้น trend line ที่เราลากไว้นะครับ อยู่ใน channel นี้นะครับ ก็ยังใช้แนวทางเดิมครับ ไม่ ไม่มีอะไรเปลี่ยน สำหรับค่าเงินบาทนะครับ